สถานการณ์น่าสนใจนะครับแมนซิตี้อาจจะยอมปล่อยยืมแจ็ค กรีลิชนะครับหลังไม่มีข้อเสนอขอซื้อตัวเลย รายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนครับรายงานบอกว่าแมนซิตี้ยังไม่ได้รับข้อเสนอขอซื้อแจ็ค กรีลิชแบบเป็นทางการเลยแม้แต่ข้อเสนอเดียวและอาจจะเปิดทางให้เขาย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวแทน แจ็ค กรีลิชเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนักเตะชุดที่เดินทางไปทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 หลังสโมสรพร้อมให้เขาย้ายออกจากทีม โดยที่เชื่อกันว่าแมนซิตี้จะเรียกร้องค่าตัวของกรีลิชในราคาประมาณ 50 ล้านปอนด์ขึ้นไป แจ็ค กรีลิชนะครับยังเหลือสัญญากับแมนซิตี้อีก 2 ปีและรับค่าเหนื่อยราวๆ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วถ้าหากว่าแมนซิตี้ไม่ได้รับข้อเสนอใดๆพวกเขาอาจจะยอมพิจารณาการปล่อยยืมตัวแจ็ค กรีลิชออกไป แข้งวัย 29 ปีอย่างกรีลิชนะครับลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป 20 นัดในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปแล้วเขาเนี่ยเป็นตัวจริงไปเพียงแค่ 7 เกมเท่านั้น ช่วงก่อนจบฤดูกาลเขาก็แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยจนกระทั่งถูกเปลี่ยนนะลงสำรองช่วงท้ายเกมพบบอร์นมัธซึ่งเป็นเกมเหย้านัดสุดท้ายของซีซั่นตามด้วยการโดนหันชื่อหลุดออกจากทีมในนัดสุดท้ายของฤดูกาล ส่วนวอลเกอร์เองก็เป็นอีกคนที่การปล่อยยืมตัวอาจจะเป็นทางเลือกที่ที่สุดหลังอายุเข้าเลข 35 แล้วก็เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ เราดูได้เลยนะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าจะต้องย้ายสำหรับคนแผนแจ็ค กรีลิชนะครับซัมเมอร์นี้แมนซิตี้เนี่ยเซ็นทั้งเตียนี่ไรสเดอร์รายานเอ็นดูรี่รายานชากีรวมถึงมาคัสเบตเนลลี่เข้ามาสู่ทีมอีกทั้งมีคิวนัทสเวนิปันเด็กดาวรุ่งมาตรวจร่างกายในวันจันทร์ด้วยนะครับ สถานการณ์คลุมเครือจัดๆเลยสำหรับเรือใบสีฟ้ากับทางแจ็ค กรีลิชนะครับไม่รู้ว่าจะลงเอยแบบไหนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้รอดูได้เลยนะครับ